สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศมาเลเซีย มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Curse of the Totem สองพันยี่สิบสาม เรื่องราวของกลุ่มนักโบราณคดี ที่เดินทางเข้าไปในป่า เพื่อตามหากลุ่มเพื่อนที่หายตัวไป แต่พวกเขากลับไม่รู้ว่าที่นั่น มันมีบางอย่าง คอยจ้องจะเล่นงานพวกเขาอยู่ เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะคนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟัง ได้เลยครับท่ามกลางต้นไม้อันเขียวขจี สายน้ำที่นิ่งเงียบจนดูน่ากลัว มีคนกลุ่มหนึ่งได้เดินทางเข้าไปในป่า พวกเขาเป็นนักโบราณคดี ที่กำลังออกตามหาเพื่อนที่หายตัวไป โดยเพื่อนกลุ่มนั้นได้เข้าไปศึกษาเกี่ยวกับต้นเสาเจรุไน ซึ่งเป็นต้นเสาเก่าแก่ที่ชาวบ้านลือกันว่ามีอาถรรพ์ น้อยคนนักที่อยากจะเข้าไปยุ่งกับมัน ด็อกเตอร์สายนี้ที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม เขาจึงนัดรวมตัวทีมงาน โดยสมาชิกทั้งหมดก็มีอยู่สี่คน ซึ่งคนแรกมีชื่อว่าบี คนที่สองมีชื่อว่าฮานา คนที่สามมีชื่อว่าทอมมี่ คนที่สี่มีชื่อว่าอาชุน แต่การเดินทางในครั้งนี้ ก็ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับ เพราะชาวบ้านแถวนั้นไม่ให้ความร่วมมือเลย จะไปถามข้อมูลก็ถูกปิดประตูใส่ แค่นั้นยังไม่พอ พวกเขายังได้พบกับยายแก่ที่มีท่าทางแปลกๆ มาดูอีผู้นำหมู่บ้านจึงเล่าให้ฟังว่า ยายแก่คนนี้มีชื่อว่าลูนา เธอเสียสติตั้งนานแล้ว ทางที่ดีอย่าเข้าไปคุยกับเธอ เพราะไม่งั้นอาจจะถูกคำสาปได้ พอพูดจบ เขาก็พาทุกคนมาที่บ้าน และเขาก็ให้คำแนะนำต่างๆ ทางด้านบีก็ได้ถามนะครับ ว่ามีข่าวอะไรเกี่ยวกับทีมนั้นไหม แต่เขาก็บอกว่าไม่ ทุกคนหายสาบสูญอย่างเป็นปริศนา และเขาก็ได้เตือนกับพวกเธอ ว่าถ้าเข้าไปก็ระวังตัวให้ดี เพราะป่าที่นั่นมันกว้างมาก ขนาดคนท้องถิ่นก็ยังหลง และในระหว่างที่รอทุกคนกินข้าว จู่ๆบีก็ได้พบกับเด็กสาวคนหนึ่ง ที่ยืนส่งยิ้มให้กับเธอ เธอก็รู้สึกแปลกๆ เพราะตั้งแต่เข้ามา ไม่มีใครอยากคุยกับพวกเธอเลย ด้วยความอยากรู้ว่าเด็กคนนั้นเป็นใคร เธอจึงได้เดินตามไป แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน เด็กคนนั้นก็ตกลงไปในน้ำ เธอจึงรีบกระโดดลงไปช่วย แต่ก็พบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแค่ความฝัน พอถึงเวลาออกเดินทาง มาดูอีก็ไม่ได้ไปด้วยนะครับเขาให้ลูกน้องไปแทน และลูกน้องของเขาก็ไม่ได้ไปส่งทุกคนถึงที่พักเขาส่งถึงแค่ทางเข้า แล้วเขาก็รีบกลับออกมาเหมือนหวาดกลัวอะไรบางอย่าง ด็อกเตอร์สานีจึงได้พาทุกคนเดินทางต่อ จนสุดท้ายพวกเขาก็ได้พบกับบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นที่พักของทีมก่อน พวกเขาที่เดินสำรวจก็พบกับข้าวของที่ใช้งานไม่ได้เลย ทุกอย่างพังเละเทะ นั่นยิ่งทำให้พวกเขาสงสัย ว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พอถึงตอนค่ำ บรรยากาศแถวนั้นก็เงียบสงัดน่ากลัวแบบบอกไม่ถูก ทอมมี่ที่แยกตัวออกมาถ่ายคลิปเขาก็เหมือนจะพบบางอย่างแปลกๆเขาเห็นว่ามีเงาสีขาวคล้ายกับคน ได้ปรากฏตัวอยู่ต่อหน้า ด้วยความอยากรู้เขาจึงเดินเข้าไปดูไกลๆและเขาก็เห็นว่าเงานั้นมันชัดขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่อมา ทางด้านอาชุนก็ได้ไปเช็คเครื่องปั่นไฟ โชคดีที่มันยังใช้งานได้ และในขณะที่บีกำลังอาบน้ำเธอก็รู้สึกเหมือนมีคนได้แอบมอง เธอจึงรีบอาบน้ำให้เสร็จและพอถึงคิวของทอมมี่ เขาก็รู้สึกเหมือนกันแต่เขาก็ไม่ทันสังเกตว่าในกระจกมันมีผีได้ปรากฏอยู่ พอถึงกลางดึกทอมมี่ก็ได้ออกไปถ่ายคลิปอีกครั้งและรอบนี้เขาก็ได้ท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็น เขาบอกว่าถ้าที่นี่มีผีจริง ให้ออกมาเจอเขาหน่อย ถ้าเป็นผีผู้หญิงเขาจะจับทำเมียเขาให้ แต่คืนนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเขาจึงเข้าไปนอน และเขาก็วางเครื่องตรวจจับพลังงานเอาไว้ข้างๆ แต่พอเขานอนหลับจู่ๆเครื่องก็สามารถตรวจจับพลังงานบางอย่างได้ ตัดฉากมาที่ด็อกเตอร์สานีตอนนี้เขาก็ได้ฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เป็นหัวหน้าทีมนั้นนะครับ และเธอก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือด็อกเตอร์สุรายาแฟนสาวของเขานั่นเอง และนี่ก็เป็นสาเหตุที่เขาต้องเข้ามา เพราะเขาอยากจะตามหาเธอให้เจอ แต่ในความฝันด็อกเตอร์สุรายาพยายามบอกบางอย่างกับเขา เธอบอกให้พวกเขาหนีไป แล้วเธอก็กลายเป็นผีที่ดูน่ากลัว ด้วยความตกใจเขาจึงสะดุ้งตื่น ส่วนทางด้านฮานา ตอนนี้เธอก็ปวดชิงช่อง เธอจึงพยายามปลุกให้บีไปเป็นเพื่อน แต่พอบีได้หันกลับมา สิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอตกใจมากๆเมื่อเธอเห็นว่าบีนั้นกลายเป็นผี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นแค่ความฝันนะครับ บีที่ยังไม่นอนเธอก็งงว่าฮานาเป็นอะไร และตอนนั้นเธอก็ปวดชิงช่องพอดีเธอจึงบอกให้ฮานาไปเป็นเพื่อน แต่ขณะที่เธอกำลังจะลงบันได จู่ๆก็มีมือได้ยื่นมาจับที่ขา เธอที่หันไปดูก็เห็นว่าเป็นฮานาที่นั่งแอบอยู่ตรงนั้น ฮานาก็ได้ถามว่าเธอจะไปไหน เพราะคนที่เธอกำลังตามไปนั้นไม่ใช่ฉัน บีที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบหันไปดู และสิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอตกใจมากๆเมื่อเธอเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นได้กลายเป็นผี แถมมันยังทำให้พวกเธอไปโผล่ที่กลางป่า กว่าจะกลับออกมาได้ เล่นเอาทุกคนตามหาจนแย่ และเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ฮานาไม่อยากอยู่ต่อนะครับ เธอบอกว่าที่นี่มีผี และเธอก็ชวนให้ทุกคนกลับออกไป แต่ก็ไม่มีใครเห็นด้วย พวกเขาตกลงกันว่าจะอยู่ที่นี่ จนกว่าจะตามหาทีมนั้นเจอ ฮานาที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็รีบสะพายกระเป๋าขึ้นบ่า แล้วก็กลับออกมาคนเดียว ส่วนพวกที่เหลือก็พากันเดินสำรวจ จนสุดท้าย พวกเขาก็ได้พบกับต้นเสาเจรูไน ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางป่า พวกเขาก็แทบจะไม่เชื่อสายตา ว่ามันจะมีอยู่จริง ทางด้านอาชุนจึงเสนอนะครับ ว่าทำไมพวกเราไม่พิสูจน์ โดยการเอาเนื้อไม้ไปตรวจสอบ เพื่อเราจะได้รู้ว่าเสาต้นนี้กี่ปีแล้ว เพื่อนี่จะเป็นการค้นพบวัตถุโบราณที่ยิ่งใหญ่ แต่บีก็บอกว่าไม่ได้ เสาต้นนี้ห้ามแตะต้องเด็ดขาด มันต้องคงสภาพตามเดิม เพราะอย่างนั้นจะไม่ได้การรับรองจากกระทรวงมรดกโลก ตัดฉากมาที่ฮานา ตอนนี้เธอได้เดินออกมาไกลมากแล้ว และเธอก็ได้ยินเสียงคน เธอจึงจะเดินเข้าไปหา แต่สิ่งที่เห็นก็ทำให้เธออึ้งมากๆ เมื่อเธอเห็นว่าคนกลุ่มนั้น เป็นกลุ่มของด็อกเตอร์สานิ เธอก็งงอยู่นะครับ ว่าเดินตั้งนานมันวนกลับมาที่เดิมได้ยังไง และในขณะที่กำลังพูด เธอก็ได้ยินเสียงประหลาดที่ดังออกมาจากต้นเสา พอเธอเดินเข้าไปดู ก็เห็นว่าเป็นฝูงค้างคาวที่เกาะอยู่ แต่จู่ๆเธอก็ต้องกรีดร้อง เมื่อเธอเห็นว่าในนั้น มันมีใบหน้าของผีได้อยู่ด้วย ทอมมี่จึงได้เข้าไปดู แต่เขาก็ไม่เห็นว่ามีอะไร นอกจากฝูงค้างคาวที่บินออกมา บีจึงบอกให้เธอตั้งสติ เพราะคิดว่าเธออาจจะตาฝาด แต่เธอก็ยืนยันนะครับ ว่าเธอเห็นใบหน้าของผีจริงๆ และในระหว่างที่กำลังวุ่นวาย อาชุนก็ได้เข้าไปใกล้ต้นเสา และเขาก็แอบเอาคัตเตอร์กรีดไปที่เนื้อไม้เพื่อจะเอาไปตรวจสอบ แต่ก็ผ่านไปไม่นาน เหตุการณ์แปลกๆก็ได้เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆท้องฟ้าแถวนั้นมืดครึ้ม ราวกับมีอาถรรพ์ และที่ต้นเสาก็มีเลือดได้ไหลออกมา บีจึงจะเดินเข้าไปดู แต่ยังไม่ทันจะทำอะไร ลมก็พัดเข้าที่หน้าเธออย่างแรง และมันก็ทำให้เธอเห็นภาพในอดีต ซึ่งเป็นเรื่องราวของเด็กสาวคนนั้น โดยเธอมีชื่อว่ามาตาเลา เธอเป็นลูกบุญธรรมของผู้ก่อตั้งที่นี่ ซึ่งเขาอยากมีลูกสาว เขาจึงเอาเธอมาเลี้ยง เธอจึงถวายตัวเป็นทาสรับใช้ แต่ตอนนี้เขากำลังจะตายแล้ว เขาจึงฝากให้ลูกชายแท้ๆดูแลเธอแทน โดยเขาสั่งเอาไว้ว่า ให้ปล่อยเธอเป็นอิสระ อย่าให้เธอต้องมาเป็นทาสอีก พอพูดจบเขาก็สิ้นลม ต่อมา ในขณะที่อาชุนกำลังนั่งวาดรูปอยู่คนเดียว จู่ๆเขาก็มีท่าทีเปลี่ยนไป เขาไม่เป็นตัวของตัวเอง และตอนนั้นไส้ดินสอก็หัก เขาจึงเอาคัตเตอร์ขึ้นมาเหลาใหม่ แต่บีที่เดินมาเจอก็รีบห้ามเอาไว้ เพราะสิ่งที่เขาเหลาอยู่ไม่ใช่ดินสอ แต่เป็นนิ้วของเขานั่นเอง ทุกคนจึงจะรีบพาเขาไปทำแผล แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน เสาต้นนั้นก็เกิดล้มมาทับเขาแบบเต็มๆ ด็อกเตอร์สานีจึงพยายามช่วยเขาออกมา และฮานาก็เห็นว่ามีผีตนหนึ่ง ได้โผล่หน้าออกมาหาเธอ เธอที่รู้สึกกลัวจึงวิ่งหนีอย่างสติแตก ทอมมี่ที่เป็นห่วงจึงรีบตามเธอไป เหลือเพียงบีที่ยืนอยู่คนเดียว และเธอก็เริ่มมีท่าทีแปลกๆ เหมือนว่าเธอจะถูกเข้าสิงนะครับ จนเวลาผ่านไปสักพัก ฮานาก็ได้วิ่งมาถึงหมู่บ้าน และเธอก็บังเอิญเห็นว่ายายแก่กำลังนั่งทำพิธีกรรมบางอย่างอยู่ เธอที่รู้สึกกลัว จึงจะรีบหลบไปที่อื่น แต่ตอนนั้นขาของเธอดันไปเกี่ยวที่ตะปู จนทำให้ได้รับบาดเจ็บ โชคดีที่มาดูอีได้มาช่วยเอาไว้ เขาพาเธอมาทำแผลที่บ้าน และเขาก็บอกให้เธอค้างที่นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะตามหาทุกคนเอง แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน ฮานาก็ได้พบกับสิ่งของที่ถูกซ่อนอยู่ในกล่อง ซึ่งมันคือโทรศัพท์กับกล้องถ่ายวิดีโอของทีมแรก แค่นั้นยังไม่พอ ในกล่องนี้ยังมีเอกสารการขอใช้ที่ดิน ที่ถูกเก็บเอาไว้อย่างดี เธอจึงรู้ทันทีนะครับ ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องนี้ ก็คือมาดูอีนั่นเอง และพูดยังไม่ทันจะขาดคำ เขาก็ได้เดินเข้ามา เขาบอกกับเธอว่า ให้ลืมทุกอย่างที่เห็นซะ แต่เธอก็บอกว่าไม่ เพราะนี่เป็นหลักฐานสำคัญที่ทุกคนได้หายตัวไป พอพูดจบเธอก็รีบหนีออกมาจากที่นั่น แต่ด้วยความที่เธอบาดเจ็บ เธอก็หนีเร็วไม่ได้นะครับ ส่วนทางด้านทอมมี่ ที่ตอนนี้กำลังหลงทางอยู่กลางป่า เขาก็พยายามหาทางออก แต่จู่ๆเขาก็เห็นว่าในกล้องได้ถ่ายติดอะไรบางอย่าง เขาที่เดินเข้าไปดูไกลๆ ก็เห็นว่าเป็นพวกทีมแรกที่หายไป เขาจึงบอกกับกล้องว่าเขาจะพาทุกคนกลับออกไปให้ได้ แต่มันก็ไม่ทันนะครับ เพราะเขาเคยท้าลองดีกับผีเอาไว้ นั่นจึงทำให้เขาถูกผีเข้ามาเล่นงานจนตาย ด็อกเตอร์สานีที่มาเจอก็ไม่รู้จะทำยังไง และบังเอิญตอนนั้น เขาก็ได้พบกับศพของแฟนสาว ที่ถูกใบไม้ทับถม เขาจึงรีบเอาเธอขึ้นมากอด พร้อมกับความสงสัยที่อยู่เต็มอก ว่าใครมันทำแบบนี้กับพวกเธอ ตัดฉากมาที่ฮานา ตอนนี้เธอก็ได้วิ่งเข้ามาในป่า แต่สุดท้ายเธอก็ไม่รอด เธอถูกมาดูอีจับได้ และเขาก็คืนใจเธอ ก่อนที่เขาจะเอามีดแทงเธอให้ตาย แต่ขณะเดียวกัน เขาก็เห็นว่าที่ป่ามันดูแปลกๆ และข้างหน้าก็มีบีได้ยืนอยู่ แต่เขาก็รู้นะครับว่านั่นไม่ใช่เธอ เขาจึงจะรีบหนี แต่มันก็ไม่ทัน เขาถูกดูดเข้าไปใกล้ต้นเสา และผีที่อยู่ในร่างของบีก็จะจัดการเขา ด็อกเตอร์สานีที่ตามมาเจอ เขาก็งงว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น หนังจึงทำให้เราเห็นว่า ที่มันเป็นแบบนี้ เกิดจากคำสาปตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ ในวันนั้นเป็นช่วงตั้งเสาเจรุไนพอดี ซึ่งพิธีกรรมเป็นการฝังมนุษย์ทั้งเป็น ส่วนบนต้นเสาก็จับคนไปมัดเอาไว้ โดยพวกเขาเชื่อว่านี่เป็นการบูชายัญ เพื่อให้วิญญาณของคนคนนั้นคอยปกปักรักษาหมู่บ้าน แต่ลูกชายของผู้นำกลับเปลี่ยนแผนการนะครับ โดยเขาไม่ได้ใช้หญิงที่ถูกเลือก แต่เขาให้มาตาเราเป็นเครื่องสังเวยแทน และที่มันเป็นแบบนี้ คือเขาอยากจะตัดเธอออกไปจากชีวิต โดยเขาไม่สนใจในคำพูดของพ่อเลย เธอที่ถูกจับไปมัดเอาไว้ ก็ถูกแดดเผาจนไหม้เกรียม ข้าวปลาอาหารก็ไม่ตกถึงท้อง เธอพยายามอ้าปาก รอกินน้ำฝนที่ไม่รู้จะตกตอนไหน สายตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เธอมองไปที่ผู้ชายคนนั้น พร้อมพูดด้วยน้ำเสียงที่กำลังจะหมดแรง เธอบอกว่าข้าขอสาปแช่ง พวกที่ทรมานข้า ไม่มีวันที่คำสาปจะหายไป จนกว่าทายาทคนสุดท้ายจะสูญสิ้น พอได้รู้แบบนั้น วิญญาณที่สิงอยู่ในร่างของบี ก็พุ่งตรงไปหามาดูอีนะครับ และที่มันเป็นแบบนี้ ก็เขาคือทายาทคนสุดท้ายนั่นเอง และเธอก็เผยให้รู้อีกว่า เขานั่นแหละที่เป็นคนจัดการทีมแรก เนื่องจากเขาไม่อยากเสียพื้นที่แห่งนี้ไปฟรีๆ เพราะเขาอยากจะขายเอาเงินเสียเอง ด็อกเตอร์สานีที่ได้รู้ เขาก็โมโหมากๆนะครับ แต่มาดูอีก็ไว้ตัวทัน เขาคว้าเอามีดแทงไปที่ต้นเสา จนทำให้วิญญาณในร่างของบีร้องเจ็บปวด แต่จู่ๆทุกอย่างก็ต้องจบลง เพราะด็อกเตอร์สานีได้ไปเล่นงานเขาจนตาย ยายแก่ตอนต้นเรื่องที่มาเห็นเหตุการณ์ เธอก็ร้องไห้ดีใจ ที่อาถรรพ์ได้ถูกปลดปล่อยแล้ว และสุดท้ายพื้นที่แห่งนี้ ก็ได้รับการรับรองจากกระทรวงมรดกโลก แต่หนังยังไม่จบนะครับ เพราะหลายเดือนต่อมา มีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังร้องครวญครางอยู่ในป่า ซึ่งเธอก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือฮานานั่นเอง ใช่แล้วครับ ฮานาเธอยังไม่ตาย ชาวเผ่าได้นำเธอมารักษา จนสุดท้ายเธอก็ได้คลอดลูกออกมา และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องพอใช้ได้ ความสยองของหนัง ก็ถือว่าพอมีบ้าง ช่วงแรกหนังได้เล่นกับบรรยากาศ เศร้าแสงสีเสียง การเข้าหลอกของผีที่ดูหลอนๆ แต่ตอนท้ายเรื่องเหมือนหนังคนละแผ่น ซี จี ก็ดูตลก หน้าผีนี่ไม่ต้องพูดถึง นึกว่าคนไม่ได้นอนมาหลายเดือน แต่ถ้าไม่คิดอะไรมาก หนังเรื่องนี้ก็ถือว่าพอดูได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ